สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Random นะคะ กับหัวข้อไพ่อยากบอกอะไรกับคุณ มีเรื่องอะไรที่คุณควรรู้นะคะ ในช่วงนี้มาดูกันนะคะว่าไพ่ต้องการสื่อสารอะไร ก่อนอื่นขอเช็คพลังงานของคุณก่อนนะคะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง อืม ช่วงนี้นะคะดู หลายๆคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้เนี่ย น่าจะอยู่ในช่วงที่ เอ่อ ค่อนข้างจะ มีเรื่องยากลำบาก ยากลำบากในชีวิตนะคะ หรือมีปัญหาเข้ามาเหมือนแบบ ปัญหาจุกจิกกวนใจอะค่ะ เหมือนมีเศษอะไร นึกภาพเวลาที่เรา มีเศษผงเข้าตา มันจะรู้สึกแบบ เคืองตาระคายตาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่โตมากมายนัก แต่ว่ามันก็เป็นปัญหาจุกจิกจุกจิกที่เข้ามากวนใจคุณ แล้วมันอาจจะมาในรูปแบบที่ หลายๆเรื่องเข้ามาพร้อมๆกัน ช่วงนี้คุณต้องใช้พลังงาน อย่างหนัก นะคะ ต้องใช้ความพยายาม ผู้อ่านรู้สึกว่าคุณกำลังใช้พยายามอย่างสูงเลยอะ Prince of Swords ก็คือ Knight of Swords นะคะ พยายามที่จะแก้ปัญหา พยายามที่จะขจัดปัญหาต่างๆให้ออกไปจากชีวิตของคุณ ไม่ว่ามันจะเป็นในเรื่องของอะไร ก็แล้วแต่ เพราะผู้อ่านรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องเดียวอะมันมีหลายเรื่องเข้ามา เข้ามาในเวลาใกล้เคียงกันหรือพร้อมๆกันด้วยอะมันทำให้คุณแบบ ต้องปวดหัวหงุดหงิด มันรู้สึกจุกจิกกวนใจนะคะ แต่คุณน่ะ ตัวคุณน่ะมีความหวัง มีความหวังแล้วก็มี มีพลังอย่างแรงกล้าที่ พยายามจะฟันฝ่าให้มันผ่านอุปสรรคนี้ไปได้ เนี่ย The Star ออกมานะคะ มันดูคุณมีความมุ่งมั่นนะคะ คุณมีเป้าหมาย คุณมีความปรารถนาที่จะกำจัด ศัตรูหมู่มารหรือว่า ปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นทุกอย่าง คุณดูไม่ได้ย่อท้อ เออ มันอาจจะยุ่งยากเหนื่อยหน่าย แต่คุณผู้อ่านยังไม่เห็นพลังงานของความเหนื่อย เหนื่อยล้าท้อใจอะไรอย่างนี้นะ เพราะมันเป็นความแบบ อยากสู้อะค่ะ ดูคุณมีมีความพร้อมที่จะไฟ <laughs> มีความพร้อมที่จะสู้ ถึงแม้คุณจะไม่ได้อยากให้มันเกิดปัญหาอะไรต่างๆขึ้น มันอาจจะเกิดขึ้นมาเอง แต่ว่าเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย ตอนเนี้ย energy ของคุณอะก็ไม่ได้เหมือนแบบ ไม่ใช่คนหมดไฟ ไม่ใช่คนที่เหนื่อยล้า ไม่ใช่คนอ่อนแออะไรอะ แต่เป็นพลังงานของนักสู้เลยนะคะอ่ะทีนี้มาดูกันว่า แล้วไพ่มีอะไรอยากจะบอกคุณไหม Two of Michael นะคะ It will all be better if you just make a decision. อืม ให้สองดาบนั่นเอง Epiphany นะคะ หรือไพ่ The Hermit Five of Gabriel ห้า ห้าไม้เท้า โอเค เขาบอกว่า a challenge you can resolve นะคะ Have patience with yourself and those around you. Queen of Ariel. Queen of Gabriel มาทั้งราชินีเหรียญแล้วก็ราชินีไม้นะ You can do anything right now. โอเค สิ่งที่ไพ่ต้องการจะบอกคุณ ต้องการจะสื่อสารกับคุณก็คือ เนี่ยไอ้ปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ เรื่องอะไรก็แล้วแต่ เรื่องการงาน การเงิน หรือความรัก หรือแม้แต่ปัญหาส่วนตัวจุกจิกจุกจิกที่ไม่ว่าคุณจะเป็นคนสร้างขึ้นเอง หรือคนรอบๆตัวคุณ สร้างขึ้นให้กับคุณนะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ให้ใช้สติปัญญาคิดอย่างชาญฉลาด อย่าใจร้อน อย่าใจร้อนนะคะ ให้นิ่งให้มากที่สุด พยายามนิ่ง พยายาม เอ่อ อย่าใช้ อย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินหรือแก้ไขปัญหา คุณจะต้องนิ่งให้ได้มากที่สุด เมื่อเวลาเกิดปัญหาอะไรขึ้นเนี่ย ให้พยายามนับหนึ่งถึงสิบหรือนับหนึ่งถึงร้อยแล้วแต่นะ เอาให้ใจเย็นลงอะ่ะ เพราะเวลาที่คุณใจร้อน คุณอาจจะขาดสติและทำอะไรหรือตัดสินใจอะไรที่มันผิดพลาดได้ และเมื่อมีเรื่องหรือสถานการณ์อะไรที่คุณจำเป็นจะต้องตัดสินใจ ให้ตัดสินใจให้เด็ดขาดนะคะ คุณต้องเลือกสักอย่างสักทางและตัดสินใจให้เด็ดขาดไปเลย อย่าลังเล แต่ก่อนจะตัดสินใจอ่ะ คุณจะต้องอยู่ในในอารมณ์ที่ค่อนข้างนิ่ง แล้วก็มีสติ อย่าตัดสินใจในตอนที่อารมณ์คุณกำลังแปรปรวน หรือคุณกำลังใจร้อน คุณกำลังหงุดหงิด อย่าใช้อารมณ์ตอนนั้นในการตัดสินใจ พอคุณนิ่ง คุณมีสติ คุณคิดไตร่ตรอง ให้ดี ให้ถี่ถ้วน แล้วค่อยตัดสินใจนะคะ ตัดสินใจให้แน่วแน่ เลือกสักทางให้เด็ดขาด แล้วก็ลงมือทำไปเลย ไม่ว่าปัญหานั้นมันคืออะไร คุณสามารถจัดการมันได้ทั้งนั้น เพียงแต่ว่าเขาบอกว่าคุณจะต้องใช้ความอดทน คุณจะต้องมีความอดทน แต่ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกังวลไป คุณจัดการได้แน่นอน ไม่ว่าสิ่งสิ่งนั้นมันคืออะไรนะคะ แล้วตัวคุณเองเนี่ย ผู้อ่านเห็นพลังงานในตัวคุณที่มีความแบบเป็นเลือดนักสู้อยู่ในตัวอยู่แล้วไพ่ Queen of Gabriel ก็ออกมายืนยันว่าคุณเนี่ย you can do anything right now คุณสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ ในตอนนี้ เดี๋ยวนี้ลงมือทำ ลงมือจัดการกับปัญหา ลงมือต่อสู้ได้เลย แค่ให้มีสติแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็ทางเลือก เวลาที่คุณต้องเลือกอะไรเนี่ย ให้นึกถึงตัวเองเป็นหลักนะ แต่ว่านึกถึงตัวเองเนี่ยไม่ใช่หมายความว่าให้เห็นแก่ตัวนะ ให้นึกถึง เอ่อ ให้รักตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเอง ผู้อ่านพูดภาพรวมนะ กรณีที่สมมุติว่ามันเกิดปัญหาอะไรที่ เช่น เช่น อ่ะ ให้เห็นภาพ กรณีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ กรณีเนี้ยให้คุณเนี่ยนึกถึงคุณค่าของตัวเอง มีศักดิ์ศรีรักตัวเองเป็นนะคะ อย่ารักคนอื่นมากกว่าตัวเอง ให้ความสำคัญกับตัวเอง รักตัวเองให้เป็น ดูแลตัวเองให้เป็น แล้วก็ไม่ต้องไปหวังพึ่งความรักจากใคร ถ้าคุณรักตัวเองเป็นก่อน คุณเห็นคุณค่าของตัวเองก่อน คนอื่นนั่นแหละถึงจะมาเห็นคุณค่าของคุณ อันนี้แค่ยกตัวอย่าง ถ้าเป็นในกรณีเอ่อกรณีเรื่องของความรักความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไพ่เขาอยากออกมาเตือนว่าให้คุณเนี่ยทำตัวเป็นควีนเหรียญผู้ที่เห็นคุณค่าในตัวเอง อืม แล้วก็จงใช้สติปัญญาคิดอย่างชาญฉลาด ไม่แนะนำให้ใช้กำลังหรือใช้อารมณ์ แล้วทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี แล้วคุณจะจัดการทุกอย่างได้ คุณเอาอยู่ โอเคนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณ ก็จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ